เราตรงนี้เราไม่ได้คอมเมนต์กัน
ครับ
เรา สอบถามกันเฉยๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง
ก็
สิ่งที่สรุปออกมาจากบนเวทีมี ได้อะไรบ้าง
โอ้โห
มีความสุขไหม
มัน
ชอบไหมเล่นละคร
เล่นละครมันสนุกครับไว้ชอบ <coughs> แต่ว่า ไอ้รอบเนี้ยแบบรู้สึกสมาธิมันหลุดไปอะครับ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ
สมาธินี่หมายเลขหนึ่งของการเล่น
แสดง
มันไปอยู่ที่ไหนมันตื่นเต้นมันกลัว
เสียง เสียงกรี๊ดไหม
มันไปอยู่ที่ มันไปอยู่ที่บรรยากาศคนดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความจริงเนี่ยนะตอนเล่นละครนี่ต้องไม่เห็นคนดูนะ
ถูกต้อง
ใช่ครับ
เพราะจะไม่เห็นเลยคนดูอะไรไม่รู้เป็นก้อนหินเหมือนไม่มีเหมือนอยู่คนเดียวอ่ะ
มันหลุดได้ไง
คือถ้าเราเหลือบสายตาแวบหนึ่งไปเห็นป้ายไฟ เหลือบสายตาไปเห็นคนที่โบกมือให้ หรือเหลือบสายตาไปตามเสียงที่เขาตะโกนเรียกเรานั้นน่ะสมาธิเราจะหลุด แล้วความเป็นตัวละครนั้นน่ะมันจะหายไปในทันที เมื่อเราเห็นทุกสิ่งอย่างน่ะเราจะไม่ได้เล่นละคร ถ้าเล่นละครจริง ต่อให้มีเสียงมากแค่ไหน ต่อให้มีเสียงแฟลชเยอะแค่ไหน ต่อให้มีป้ายไฟสีต่างๆเยอะแค่ไหน ต้องไม่เห็น
นั่นคือ มืออาชีพเขาจะเป็นแบบนั้น ยกเว้นว่าสมัยใหม่มักจะมี เครื่องทุ่นแรงหลายๆอย่างเช่น อย่างที่บอก สมัยนี้เรามีไมโครโฟน
ถูก
หรือ อยากจะให้บรรยากาศดี ฉากเฉิกก็จะช่วยเราสมมุติว่าเรา เป็นดาราขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีเสียงแฟลชให้ คือแต่ว่าถ้าเป็นละครเวทีจริงๆแล้วเนี่ย
ถูก
บางทีเนี่ยฉากสมัยเราเล่นละครกันนี่
ต้องคิดเอาเอง
ฉากคิดตัวเอง ตรงนี้ มีโต๊ะอยู่นี่ละครใบ้เนี่ยยังมันเป็นอีกเรื่องนึงอีกศาสตร์นึงเลยนะละครใบ้
ที่ไม่มีอะไรเลย
เล่นได้เป็นวรรคเป็นเวรแล้วมันแล้วคนดูก็เชื่อเลยนะ นั่นคือศาสตร์ของละครจริงๆอ้าวแล้วที่จะเล่าต่ออีกแล้วต้องถามว่าสมาธิมันไปไหน
อ่ะ
ใช่ครับมันเหมือนไปอยู่ที่คนดูได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน
แสดงว่า ควบคุม คิดว่าตัวเองควบคุมสมาธิ ไม่ค่อย นิ่ง
หรือเปล่า
อิน ตอนนั้นอินกับบทไหมคือ อันนี้มันอาจจะเสียดายไปนิดนึงคือว่ามันเป็นละคร
มัน
comedy แบบ satire อะไรพวกนี้คือเสียดสีล้อเลียนมันก็เลยดูอาจจะ
ใช่
อินกับ
บทน้อยไป
บท ได้ยากเพราะว่ามันไม่ได้เป็น อะไรที่มันให้อารมณ์จริงจังมากนะ มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเหตุนี้ด้วยก็ได้คือเราก็ไม่ได้รู้สึกกับมันจริงๆว่าเรา กำลังหลงรักเนสอยู่ ว่าเรากำลังคือเราเล่นไปตามนั้น
อืม
ซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่า imitate คือ ทำเป็นแกล้งเป็นทำเป็นแกล้งแต่ว่าไม่ได้อินจริงๆนักแสดงจริงๆที่เล่นละครเนี่ย คือไม่ได้ทำเป็นแกล้งเป็นไอ้นี่นะ มันเป็น
ต้องเป็นจริงๆ
อย่างนั้นจริงๆ
ที่เขาเรียกว่า in หรือว่า inner เนี่ยคือหมายถึงว่าเราจะต้องมีอย่างนั้นทำไมเราถึงต้องบอกว่าการจะต้องเล่นเป็นใครต้องรู้ให้ดีถึงบทเหล่านั้นเพราะเช่นถ้าจะเล่นเป็นผู้ช่วยผู้กำกับต้องรู้ดีว่าตำแหน่งหน้าที่ของผู้ช่วยผู้กำกับทำอะไร
ทำอะไร
ถือของมาเนี่ยของที่ถือมามีความหมายอะไร
อืม
เช่น plate อันนี้ plate คือไอ้กระดานเนี่ยมันคืออะไรมันคือ breakdown ใช่ไหม breakdown ของละครคือต้องรู้อะเราต้องรู้หน้าที่อันนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้เราถือว่าเราซ้อมเร็วเราไม่ได้เจาะให้รู้ถึงว่าตัวเองนั้นจะต้องเป็นตัวละครขนาดไหน
อืม
แม้กระทั่งตัวเหมียวหรือตัวคุณลูกโซ่ซึ่งต้องเป็นพระเอกเราก็ยังไม่ได้ feel จริงๆว่าพระเอกเขามีชีวิตเป็นยังไงคุณลูกโซ่เป็นยังไง แต่ว่าคนที่ได้ คือพี่รัก
อืม
พี่หรือใครเพราะเรารู้จริงในสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่
อืม อืมอืม
ครูรักรู้เพราะว่าครูรักเนี่ยเคยเป็นผู้กำกับเพราะฉะนั้นครูรักรู้ว่าจะต้องทำอะไร
อืม
พี่เคยเห็นผู้จัดการนักแสดงพี่ก็เลยรู้ว่าผู้จัดการนักแสดงอะจุนจ้านเหวี่ยงขนาดไหนกับที่จะทำให้คนของตัวเองเนี่ยมีความสุข
อ่า อืม
อันนี้แหละคือสิ่งที่จริงๆแล้วอะนักแสดงก่อนที่จะเล่นละครเรื่องหนึ่งอะต้องศึกษาแล้วรู้ดีถึงตัวละครตัวนั้น ถ้าจะต้องเล่นเป็นคนจีนที่พูดภาษาไทยไม่ชัด ก็จะต้องไปหัดเรียนรู้ว่าทำไมเขาถึงพูดไม่ชัด
อืม
เขาพูดเพราะอะไรมันถึงไม่ชัด
มันเป็นหลุดตรงซีนสี่อะครับ
จริงๆไม่เอาอันแรกเนี่ยอันแรกก่อน อันแรกรู้สึกดีไหม
อันนี้ ไม่หลุดอะไรฮะแต่ว่าพอดูจากในนี้ก็ มันก็เหมือนที่กรรมการบอกมันรู้สึกลนลานน้อยไปหน่อยฮะ
อืม วิธีเล่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้เป็น big deal อะไรนะอันนี้ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นเรื่องใหญ่โตอะไร
อืม
คือดูด้วยตาเปล่าคือเบอร์เราต้องพูดทีละคนนะหรือจะพูด
ทีละคนก็ได้ฮะ
ทีละคนก็ได้นะว่า หมายว่าทั้งหมดมันคือไม่ได้เฉพาะเพลงนี้
ใช่
ทั้งหมดทั้งละครเนี่ยแล้วไปถึงตอนจบเลยเนี่ย
อืมครับ
รู้สึกว่า คืออันนึงเลยบางที ศิลปินคนหนึ่งเนี่ย บางทีเขาเลือกพอเล่นละครปุ๊บเขาเลือกเลยว่าโอ้โหอยากเล่นละครมากกว่าร้องเพลง
อืม
โอ้ฉันไม่เล่นละครแล้วฉันร้องเพลงดีกว่า หรือ เสร็จฉันเอาทั้งคู่เลย เนี่ยได้เล่นละครครั้งแรกแบบนี้เนี่ยรู้สึกยังไง
เอาทั้งคู่ครับ
เอาทั้งคู่เลย ถ้าเอาทั้งคู่เนี่ยจะต้องเข้มข้นกว่านี้อีกเพราะว่าวันนี้
มา
ไบรท์ยังเล่นเป็นไบรท์อยู่นะ
ครับ
ยังเล่นเป็นไบรท์ยังไม่ออกจากไบรท์ แต่ว่ามีหลายคนที่ เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ยมี
สะพรึงสะพรึงอยู่
น่าสนใจมากนะโอเคเราดูต่อกัน
เดี๋ยวต่อ